รู้หรือไม่ปลวกแต่ละสายพันธุ์ต่างกันอย่างไร และมีวิธีกำจัดอย่างไรบ้าง ปลวกที่พบในประเทศไทยมีมากกว่า สองร้อย สายพันธุ์ แต่มีเพียงไม่กี่สายพันธุ์ที่สามารถสร้างความเสียหายให้กับทรัพย์สินของเราได้ โดยปลวกจะสามารถแบ่งกลุ่มได้ง่ายๆ ตามพฤติกรรมการสร้างรังของปลวกดังนี้ คือกลุ่มปลวกที่อาศัยอยู่ในไม้ และกลุ่มปลวกที่อาศัยอยู่ใต้ดินเป็นหลัก โดยกลุ่มปลวกที่อาศัยอยู่ในไม้ก็จะแยกออกเป็นปลวกไม้แห้ง และปลวกไม้ชื้น ปลวกไม้แห้งเป็นปลวกที่สามารถอาศัยอยู่ในไม้แห้ง หรือไม้ที่ไม่มีความชื้นได้ ปลวกชนิดนี้จะสร้างรังในไม้แห้ง และกินเศษไม้ชิ้นเล็กๆ และแห้งกรอบเป็นอาหาร ปลวกไม้ชื้น จะมีขนาดตัวที่ใหญ่และสร้างอาณานิคมที่ใหญ่กว่าปลวกไม้แห้ง ปลวกชนิดนี้จะไม่สร้างทางดิน แต่จะทำรังอยู่ในไม้ที่มีความชื้นสูง และจะกินไม้ผุหรือเศษไม้เปื่อยยุ่ยเป็นอาหาร กลุ่มที่สองคือกลุ่มปลวกที่อาศัยอยู่ใต้ดินเป็นหลัก ปลวกกลุ่มนี้คือปลวกที่มักเจอในการเข้าทำลายทรัพย์สินของเรานั่นเองค่ะ โดยปลวกที่มักพบเจอตามบ้านเรือนนั้น จะสร้างรังอยู่ในดินลึกลงไป สามสิบถึงสี่สิบ เซน และจะสร้างทางดินไปยังแหล่งอาหารโดยตรง ปลวกชนิดนี้ชอบความชื้น ชอบที่มืด ดังนั้นเรามักจะพบปลวกขึ้น ภายในห้องเก็บของห้องน้ำหรือห้องครัว และบ้านที่ไม่มีคนอยู่นั่นเอง วิธีการกำจัดปลวกกลุ่มที่อาศัยอยู่ในไม้ ปลวกกลุ่มนี้มักพบเจอภายนอกตัวบ้าน อีกทั้งยังไม่ได้สร้างรังอยู่ในดิน จึงเหมาะกับการใช้สารเคมีฉีดพ่นโดยตรง เพื่อเป็นการกำจัดปลวกกลุ่มนี้ ไม่เหมาะกับการใช้ระบบเหยื่อกำจัดปลวก เนื่องจากปลวกชนิดนี้ มีระยะเวลาลอกคราบนานกว่าปลวกกลุ่มที่พบในบ้าน ปลวกกลุ่มนี้ส่วนมากเรามักจะพบเจอวันนับปลวกงานของรังเท่านั้น โดยเรามักจะไม่รู้ว่ารังของพวกมันอยู่ตรงไหน ปลวกกลุ่มนี้จึงเหมาะกับการใช้ระบบเหยื่อกำจัดปลวก ซึ่งระบบเหยื่อกำจัดปลวกนั้นจะไม่ทำให้ปลวกตายในทันที แต่จะทำให้ปลวกลอกคราบไม่ได้ โดยปลวกงานจะนำพาเหยื่อไปป้อนให้กับปลวกวรรณสืบพันธุ์และวรรณทหารที่อยู่ที่รัง ปลวกจะตายยกรัง ภายในระยะเวลา สี่สิบห้า วันถึง หกสิบ วันหลังจากวันที่ติดตั้ง หรืออาจนานกว่านั้น ขึ้นอยู่กับขนาดของรังปลวก หากไม่แน่ใจว่าปลวกที่พบเจอภายในบ้านของเราเป็นปลวกชนิดใด ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญในการกำจัดปลวก สามารถทักแชทสอบถามโดยคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ